สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องจุกจี้นะคะ ก็จะมารีวิว คือเหมือนตอนนี้ BNK48 กับ CGM รุ่น1รุ่น2รุ่น3เขามารวมกันหมดเลยนะคะ ตอนนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็เฝ้ารอ ทุกคนก็เฝ้ารอใช่ไหมคะ แฟนคลับทุกคนเนี่ยเฝ้ารอเหมือนกัน sayonara Crawl เรามาดูกันว่าแบบ32 คน เขาจะเต้นกันยังไง อะไรยังไง มันก็ต้องแบบมาทำ react กันนิดนึงใช่ไหม นี่หนูจะแบบ react เร็วๆเลยนะ เพราะว่าไม่เคยดูมาก่อนเหมือนกัน เนี่ยเห็นปะทุกคนไม่เคยดู เราแบบ preview พร้อมกัน 5 4 3 2ไปเขาจะมีโลโก้ ว้าวภูเขาลูกนี้ มันถ่ายยากมากแน่ๆอุ้ยขนลุก หนาว อุ้ย ก็ตื่นเต้นเนาะโอ้โห เซตนี้คือแบบ ตายโอ้โห แล้วแบบซูมเข้าอ่ะเป็นเต้นรวมอุ้ยน้องๆเต้นพร้อมกันมาก ที่ไม่ได้อวยนะทุกคน คือเราไม่ได้เป็นแบบแฟนคลับ BNK อยู่แล้ว แต่เราแบบดูเขาดูตั้งใจ เออโยเฮลนี่ท่านี้เหมือนแบบจะดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบการแบบว่าดำน้ำหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ เออเฮลเฮลโยไปอุ้ยเต้นได้เฉยเลยอะเราดูของ AKB มาไง โอ้โห ฟอนต์สวยไม่ไหวอ่ะ โอ้ย music เดี๋ยวแบบพอแบบทุกคนรู้ป่ะว่าแบบดูให้จบก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันพูดยาว โอ้โห ฟอนต์โอ้โห music โอ้โหใบอะโอ้โห ชูแพมอุ้ยอุ้ยมลบิวหนึ่ง สุดขอบไหมโอ้ยฮุบฮุบฮุบแลบลิ้นอะอุ้ยอุ้ย แดงเด้อสาว visual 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 วง พูดไม่ทัน <laughs> คนเยอะเกิน เอ้าได้คือหนูเรียกไม่ทันทุกคน มันเกิดขึ้นเร็วมาก ไปเอ้า มันค่ะเลยมันเลยซีน มันเลยซีน ไปแล้ว เออสาดน้ำเปรี้ยวๆเพียวเพียวเพียวโอ้โห สดใสอ่ะ นี่ อุ้ยพี่เป็น เรียกไม่ทันนะทุกคน มันเกิดขึ้นเร็วมาก จะพูดถึงใครก่อนดีอะมีไปหมดเลย อุ้ยโอ้โหเร็วจริง ใครดีอะ ชุดมาแล้ว ชุดแบบ ว่ายน้ำอุ้ยแกงนางฟ้า แกงนางฟ้า อุ้ยสีเหลืองสีเหลืองสีใจ โอ้โหพี่มามิงแบบ ตายนะเอาตายนะ โอ้โหสิตา โอ้ย ได้หนูเหรอ อุ้ยแกงนี้คือแบบเขาเซ็กซี่นะเขาหันมาแล้วแบบ แป๊บนึงหนูมองจอไม่ได้หนูเรียกไม่ทัน อุ้ยชมพูคือ เอาไป อุ้ย ชมพูแบบ โอ้ย เขาแบบไม่มีอยู่จริง หนูไม่เชื่อว่าเขามีอยู่อ่ะ หนูว่าเขาไม่มีนะ เขามีอยู่จริงอ่ะ ไป สีส้ม สีฟ้าอุ้ย เฮ้ย หน้าหมาคนนี้หนามากเลยปวดหัว อุ้ย มีใส่ลุงนะแต่วันนั้นมันไม่มีนี่ <laughs> นี่ เว้ย แก๊งที่พี่ชลาลายก็คือแบบ เหมือนโดนตบหน้าพี่ พี่เชลส่งจุ๊บมาอุ้ยคานิง ฟอน ยังไง ช็อตสวย โอ้โห music อย่าดึง โอ้โหพี่ปัน ไป อุ้ยเท้าใครอ่ะนี่แหละช็อตที่บอกอ่ะอุ้ยสองคนนั้นเขาไม่วิ่งแข่งกับใครนะ โอ้โห music โอ้โห นี่ไงฉากมัดตัว โอ้ยชมพู โอ้ย เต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  อุ้ย เห็นไหม ยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบ นี่ เออ ช็อตเหลือ ชูแพมเรียกน้องว่าชูแพม เออพี่เป้เตะทะเลเป็นฟุตบอลเลยอ่ะ อันนี้เขารู้ไหมมันคือทะเลอ่ะไม่ใช่ตะกร้อ เออ อุ้ยน้องมีน่ารักอ่ะ พีคหล่อไม่ไหว โอ้ยเฟรมเป็ดน้อย อุ้ย ทุกคนหนูแบบ เวลาเขาทำ react นี่เขาแบบพูดยังไงให้มันไม่เมื่อยปากอะ หรือเขาดูก่อนแล้วเขาค่อยพูด เนี่ยนะคะก็แบบดูจบแล้วรู้สึกว่าประทับใจในตัวแบบน้องๆมากเลยรู้สึกว่า น้องๆเต็มที่มากๆเลยนะคะ เนี่ยถ้าจะให้ detail อะต้องดูอีก30รอบนะคะถ้าจะให้เก็บแบบเป็นช็อตๆแต่แบบตอนที่หนูฟังตอนแรกอะ กลมๆส้มๆไง แวบแรกเลยนะ มันคือแซลมอน ใครไม่คิดแต่หนูคิดแบบกลมๆส้มๆไง คือหนูไม่ได้คิดว่าแบบมันคือแบบ <laughs> มันคือทุ่นหรืออะไร กูแต่ผมแบบ โอ๊ย อะไรขนาดนั้นน่ะ คือจังหวะเดินมาคือแบบโอ้โห มันกระแทกอะ คือมันร้าวนะใจมันแบบมันค่อนข้างร้าวนะใช่ปะคือมันเกินไปแล้ว music อะช็อตแบบ อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยวิงวังของเขาคือแบบ ขอจับได้ไหมจะล้มฮัลโหลแบบ อันนี้เราจะข้ามช็อตแบบน้องหน้าม้าหนาไปก่อนนะแล้วก็จะ feat คนอื่นไปก่อนนะคือ ดีอะ แล้วชูแพมอะคือแบบว้าว แบบเอาอะไรมาคนไทยอะแบบญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่น ไปย่าก็คือแบบ จริงๆน้องแบบ น้อง เขาแบบ perfect จริง perfect